เช็คอินกระบี่กับวัดบางโทง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด ไลน์ ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
PR พาเที่ยว พามาที่วัดมหาธาตุวชิรมงคล หรือวัดบางโทง ตั้งอยู่ที่บ้านบางโทง อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในที่ดินบริจาคของนายเป้าทองสิริ นายมั่นเพ่งกิจ และนายน่วมดำพันธ์ เดิมวัดแห่งนี้ชาวบ้านเรียกว่า วัดบางโทง ประชาชนและหน่วยงานภายในจังหวัดร่วมกันพัฒนาวัดนี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ซึ่งขณะนั้นดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระราชทานนามวัดบางโทงให้ใหม่เป็นวัดมหาธาตุวชิรมงคล พร้อมทั้งให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าพระอุโบสถ ขณะที่พระพุทธปฏิมาประจำพระชนมวารให้ใช้พระนามว่าพระพุทธทักษิณชัยมงคล จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากมหาเจดีย์พุทธคยา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในเมืองคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ตั้งตระหง่านสูงโดดเด่นอยู่กลางวัดกับความสูง เก้าสิบห้า เมตร ซึ่งถือเป็นเจดีย์ที่มีความสูงที่สุดในภาคใต้ภายในพระธาตุเจดีย์มีพระพุทธรูปเป็นพระประธานองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางโดดเด่นเป็นสง่า ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ที่ต่างเดินทางแวะเวียนชมพุทธสถานแห่งนี้ และยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงาม บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ และตกแต่งด้วยลายกนกลายไทย อ่อนช้อยอย่างวิจิตรการตาค่ะ ถือเป็นหนึ่งในดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาที่สำคัญของดินแดนด้ามขวาน ซึ่งนอกจากจะเป็นวัดที่มีความยิ่งใหญ่งดงามตระการตายังเป็นวัดงามใต้พระบารมีในหลวงรัชกาลที่สิบอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ ที Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดส สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์